ที่เดิมนะพี่
ได้ดิ
ได้ดี
เอาแล้วเพื่อนเราหายไปไหนอ่ะ
อ้าว เออว่ะ
เพื่อนเราหายไปแล้ว
เฮียเมืองเรานี่คือแม่ง ใช่เลยนะเมืองนี้
ผมว่าเราเก่งเมืองนี้นะแต่รถมันไม่มีกันเอง
ว่าไงนะมึงว่าอะไรใครเก่งนะ
เมืองเนี้ยบูธหยาดเราเก่งนะแต่มันไม่มีรถ
อ่า
เออรถร้อยมัน
ถูก
สมมติว่าถ้าแข่งจริงมันเออมันต้องเอารถที่อื่นอ่ะ
อยู่นี่อะ รถ รถร้อยติ๊กสามแล้วก็รถเส้นบนนี้
แล้วก็ให้พวกเด็กลูกซอสเอารถมาให้เรา
อ๋อก็จริง
<laughs> มึงจะอัพอะไรอะแทนคอมมึงอะคอมมึงอะ
จะอัพ ซี พี ยู เฉยต้องการซี
เออ
พี ยู แค่อย่างเดียวการ์ดจอไม่เอา
โอเคเหมือนกูแล้วก็คือ ซี พี ยู กับเมนบอร์ดถูกไหม
ใช่มันต้องคือมัน
เออ
พี่เอาแล้ว
มันมัน
มันมันต้องสามอย่างกิน ซี พี ยู เมนบอร์ดแล้วก็แล้วก็แรม
อ้าวเหรอต้องแรมด้วยเหรอ
แรมต้องเปลี่ยนใช่
คือหมายถึงว่ารุ่นของเรามันใส่ไม่ได้เหรอ
ของบัตรมันไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ใส่ไม่ได้
อ๋อเหรอโอเคถ้างั้นก็คืออันนี้เขาเรียกว่า combo เนี่ยเออ
สามอย่างเพื่อน เออต้องเปลี่ยนสามใช่ไหมคู่กันอยู่แล้ว
คืออะไรวะนะ
เอีย มีแต่คนเขาอัพเกมเพื่อเล่นเกมใหม่ใช่เอ้ยอัพคอมเพื่อเล่นเกมใหม่ใช่ไหมกูอัพคอมเพื่อเล่นเกมเก่ามึงว่าไงวะเออ
คือ เล่นเกมเก่าเออกูก็เหมือนกัน
มันเหลือเชื่อเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เมื่อไหร่บอกแล้วกันแทน ว่าเดี๋ยวกูเพราะกูกูอยากอยากทำด้วยเหมือนกัน
ไปร้านนี่ก่อนเดี๋ยวบินเดี๋ยวเราเริ่มจากเราบินไปแถวนู้นก่อนไปที่ไหนอากาศสิงคโปร์อะ
อืม
ไปร้านดีมคอใช่ไหม
ได้พี่
ไปประกอบถึงนู่นเลย
นะเดี๋ยวเราแบกเอา
เครื่องเต็มที่แล้ว
ใครแล้วแล้ว
ช่วยเต็มที่เลย
เครื่องขายหมดแล้ว
แล้วแล้วแล้วใครแบกขึ้นเครื่อง
เอ่อ พวกเราเอง
พวกเราเองเรารวยจัด
ไม่เรารวยเมื่อไหร่เรายกไหวแล้ววะเพื่อน
ไหวดิพี่
เอ้า
จริงเหรอ
คนรวยก็ให้คนอื่นยกให้ดิเฮียจ้าง
อ๋อเฮียกูกูโอ้ย
เราใช้เงินทำงานเพื่อนเราไม่ได้ใช้แรง
ไอ้เฮียเอ้ยกูแม่งมีแต่แรงไม่มีสมองวะโทษที
อ่ะถูก เราเราสุลต่านเพื่อนใช้เงินอย่างสุลต่าน
ไอ้เฮีย เฮียลืมพกสมองมาขอโทษทีเพื่อน
พี่ผมยิงไม่โดนตั้งนัดพี่ช่วยด้วย
ทำดีทำดี
อยู่ไหนอะ
ใช่กูเห็นตั้งแต่เกมไปแล้วที่มันยิงไม่โดนอ่ะกูก็
ช่วยด้วย เออ
พลาดได้ไงวะ
ผมยิงไม่โดนเลยพี่ชิบหายแล้วหายแล้วตาตาบอดตอนเนี้ย
ตาจะบอด มาเลย โอ้ยกินไปอ้อมไก่ยังวะ
นั่นเลย
โอ้โหล่อไปสองด้วยปืนสกา
เอาไปสามเลย
เอาไปสาม
ทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยว
สะพาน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 ตัวท้ายอยู่สะพาน
เฮ้ยตายพี่
ตายไม่เท่าไหร่ลงน้ำไอ้เหี้ย
ตีมันพี่ ตีตีตีมันตีมันนั่นแหละหลบไง
อยู่เอ้ยอะไร
เรียกว่าหลบนะ
กูกำลังจะลงน้ำเหมือนกันไอ้สัตว์
อะ อยู่ไหนอะ
พี่พี่นี่ ตาตาตา โอ้ดี
เออแค่นั้นแหละ
มันมีอีกตี้นะพี่มันอ้อมหลังเรา
ใช่เหรอ
ให้แม่งอ้อมไปเลยไอ้เหี้ย
ใช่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 อ้อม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 
ไอ้เราช่วงเนี้ยเราเล่นเสี่ยวไปเลย
อ่าเราเล่นอันนี้ไปเลย
<laughs> เล่นอันนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้หลบเลี่ยงคำไอ้สัส
เฮ้ยได้ไงวิ่งไปแล้วอยู่เดี๋ยวจะลองสองตัว เดี๋ยวกูอุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวกูอุ้มออกมา ไปเพื่อน ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
คนดียังไงเป็นเป็นคนดียังไงกะ พูดจาสุภาพเรียบร้อย
ขอบคุณครับผม
เป็นคนดี
พูดจาสุภาพ
เป็นคนใหม่
ครับ
ไม่เหมือนสมัยเข้าวงการใหม่ๆเลย
<laughs> ใหม่เข้าวงการก็พูดเพราะครับ
ใช่เหรอ
ครับผม
สวัสดีครับพี่แทนจำผมได้ป่ะพี่มึงใครอ่ะ
ใช่ไหม อ้าวเนี่ย พี่นั่นแหละจำผมไม่ได้เอง
มึงใครอ่ะ
มึงใครอ่ะ <laughs> มึงใครอ่ะ งงเลยอ๋อผมไงพี่จำไม่ได้หรอ
สวัสดีครับพี่แทนจำผมได้
<laughs>
มึงใครอ่ะ
มึงใคร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวเพื่อนกำแพงนอก
ยังไม่ไหวปะ
พี่ผมหลุดไปแล้ว
ช่วงนั้นกูหยาบคายเกินไปไม่ได้
พี่ผมหลุดไปแล้ว เออไม่เป็นไรพี่แตน
ทักอย่างนั้นในช่วงปีนี้นี่โดนทัวร์ลงนะกูโดนทัวร์ลงละ
ไม่มีไม่มี
<laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่ที่ฟ้ากูกำลังวิ่งมาเพื่อนชุดดำ
ต่ำนะ
ใช่ใช่ใช่ตัวละครหญิงกางเกงสีเทาเสื้อสีขาว
โอ้โห
หมวกสีเทาสีดำ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วบอกสีชมพูพี่บอกสีชมพู
เอาให้สองตัว
บอกสีชมพู
โอเค
โดดเข้ามา
เห็นละ
น็อก
ยัง
น็อกสอง
สวย
The fuck ไหนวะ
น็อกสาม กำแพงนี้แทนสองตัวเพื่อนกำแพงติ๊กฟ้ากูแทนขวามือขวามือแทนขวามือ
เข้ามาแล้วนะ มึงแม่นกันมาไหนเนี่ย
แทนเจอนะเพื่อนหน้าใกล้มึงเลยเพื่อน
พี่แดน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 พี่
มันไม่รู้กูไม่รู้กู
กำแพงเราวิ่งมาหน้ากู
เออ ไม่รู้กูอยู่กำแพงข้างนอกฝั่งไอ้กิน วิ่งไปฝั่งมึงอะ
脸上脸上脸上，
ตัวนี้ไหน
是，有问题，有问题，绝对有问题。
นกสองแล้วเพื่อน
ไหนไอ้ตัวนึงอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าผมเป็นสองตัวนะ
อ่ะ
เป็นแค่สองนะ
กูเดทไป
脸上，脸上。
กูเดทนะกูเดท
ผมเห็นแค่สองจริง
กูเดทไอ้แทนลองซันไม่เจอปะ
ไอ้เหี้ย ไม่เห็นไม่เจอมีแค่นี้
ตรงเนทกูเพื่อนตรงเนทกู
ผมเจอสองผมเจอสอง
ถ้ามึงยิงมึงยิงไปกี่ตัวยิงไปสองแล้วไม่ใช่เหรอ
สองยิงไปสองยิงไปสอง
เนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
อืมเนี่ยไอ้เนี่ยตัวไอ้เรื่องระบบขาวที่กูบอก
เห็นแค่สองเห็นแค่สอง
ไอ้นี่ไง
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นู่นนะ
ไปแล้ว
เจ็บพี่
น็อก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 ไอ้เหี้ยคอมโบคอมจอย
สวย แสดงว่ามีตัวพี่
นี่มีตัวหนึ่ง
ไปเพื่อนไปไปไป
มีตัวแน่นอน
กูว่าเราควรดันนะเพราะว่ามันตัวท้ายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
พี่
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันจะรัดมันจะรัดมันจะรัด
เฮ้ยมันจะโดนลัด
เจอป้าแทนตัวท้ายหรือยังไม่เจอเพื่อน
เฮ้ยอยู่บนเขาปะน่ะ
ไม่เจอเดินอยู่
เฮ้ยทำไมมันยืนบนเขาอ่ะ
ไม่ไม่บนเขาคนละตีป่ะก้าน่าจะคนละตีละสองกระบอกแล้วเออพี่เก็บ
เออ เอาได้พี่เอา
พี่เก็บปืนเคาะแบบ สามตัวหายไปในหนึ่งตัววะ อืม
เฮ้ยพี่ไอ้รถห้องมันจะมาปิดเราอ่ะ
ใช่หรอไหนอยู่ไหน
มาเหรอ
Where's the guy?
มาจริงมาจริง
Hello?
อยู่ไหนละ
ไม่รู้พี่
อ่ะสรุปมาป่ะ
นี่ไงขับรถมาละ
เดี๋ยวไป
เฮ้ยกูมีรถนะเดี๋ยวกูข้ามไปเอารถให้ดาเซีย
ไหนเอ่ยน้องก้า
มันขับรถ
เออได้ยินเสียงรถละแต่ยังไม่เห็น
ไม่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 มีคนพี่
ที่ไหนกะ
น็อก
ฝั่งไอ้ก้าเนี่ย สองเสียงอะก้ารถคันคันเดียวป่ะเป็นรถแวนอะ
อันนี้ที่ใหม่นะ
รถจี๊ปอะ
รถจี๊ป เพื่อนมันอยู่นู่นพี่เพื่อนอยู่ข้างบน
เขาใช่ปะบนเขาใช่ปะ
ใช่พี่
โอเคโอเค
ลองลองเน็ตนะพี่ลองเน็ตนะ
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือซ้ำหรืออะไร
แป๊บนึงนะไอตอนนี้ยังไม่ยังไม่เดือดร้อนอะไรใช่ปะ
ยังไม่เดือดร้อนพี่
ไง
โอเคแป๊บนึงเอาละ
โอเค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 อันนี้คือยิงมึงหรือยิงละยิงกันเอง
มันยิงผมมันยิงผม
ยิงมึงใช่ไหม โอเคกูรอกูรออ่ะตรงตรงตู้นี่ตู้ไม้ไม้แตกเนี่ยตัวนึง
มาให้หน่อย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 
เอตรงไม้แตกกำลัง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 ลงกำลังเดินลงกล้า
พี่
เดินลงมาคนหนึ่งกล้าขวาขวาขวาสุดขวาสุด
หนึ่งพี่ขวาสุดไหนอะ
น่าจะเป็นตัวที่มึงยิงล้มนะ
ไม่ไม่ข้างบนอันเนี้ย ตัวนี้ข้างบน
อ๋อขวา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 นี่แถวป้อมยามเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยกินใกล้กู ปาสโมกมาใช่ป่ะมันสโมกใช่ป่ะ
เออมันสโมกพี่ใครก็ไม่รู้ ระวังข้างกำแพงพี่แทน
โอเคกูเลย ค่อยๆเรื่อยๆไหล
กูขับมาละ
ไม่เห็นมันว่ะ
มันไปจุบกันเพื่อนวะ
เดี๋ยวกู
เฮ้ยข้างกำแพง
ยังยัง
แพง
ข้ามแพงเหรอ
มาส้มมาส้มส้ม
เออใช่ใช่ใช่ยิงให้ยิงให้
เฮ้ย
ล้ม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 น่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะ
โอเค
ลองจุบกันอ้าว
ไม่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 อุ้ยเฮียไปโดนสไนหลังยิงมันเข่านี้มันเข่านี้
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นตัวเดียวว่ะเหมือนตัวท้ายเลย ใครยิงได้ปะมันโผล่มามองไม่อยู่อะ
ไหนอะ
ไง
ตรงนี้ตรงนี้นี่ ติ๊กฟ้าเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไกลๆเหรอ
เจ็บพี่สองนัดพี่
เจ็บปะโอเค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 พี่ออกซ้ายให้พี่ออกซ้ายให้
สองนัดสองนัดสองนัด ผมไปด้วยได้ปะพี่ขับรถเลยอะ
ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา
มามามา
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
แทนยิงให้หน่อยเพื่อนไปตัวค้ำให้หน่อยเพื่อน
โผล่ยังโผล่ยังโผล่ยังไม่เห็นไม่เห็นมันอยู่ฝั่งโน้นอยู่หินมันอยู่เขาฝั่งโน้น
เดี๋ยวอากาศพี่พี่พี่ขับออกซ้ายให้กล้ายิง
อ่าอ่าเดี๋ยวผมยิง
นี่กล้าโผล่มากล้า
ผมจะโผล่ เจ็บเจ็บเจ็บสองนัดแล้วพี่
เรียบร้อยที่เดียวกันที่เดียวกันที่สิบหก
เย้
สวยครับ
เฮ้ยมี basement ด้วยพี่ป่ะ basement กันเถอะ
เออไปห้องห้องห้องรับห้องรับห้องรับ
Let's go let's go
ไป basement กันเถอะ
yes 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 yes
กันเถอะ
ไปขึ้นรถ พาทานเพื่อน กระสุนเขียวเหลือเยอะปะ
มันไม่มีแล้วเด็กข้างบน
สุดเหนียวไม่มีไม่เจอสุนทองหมดเลย
โอเค
แล้วกูเล่นไอ้นี่แม่งเลยไอ้พวก เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย
โอ้จริง
เปิดเมตาแม่งเลยกูอะ เมตา
เอ้ย
เฮ้ยมีอีกคนนึงว่ะพี่เติมเต็ม
ใครวะไอ้เกดเหรอ
กิดกำแพง
ไอ้เกดเกมแพ้
เออ เมื่อวานเล่นกันคนถึงคนในช่องแชทกูถามเลยว่าวันนี้ พี่กรีนมาแทนพี่กิตเหรอครับ เราเลย คือแบบการว่ากิตคือตัวหลักไปแล้วมึงไม่อยู่นานอ่ะ วันนี้พี่กรีนมาแทนพี่กิตเหรอครับเนี่ยว่าไง
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กิตมาแทนมึงแล้วอ่ะไอ้ล่าสุด
เออ เหี้ยเศร้าดิวะ
เลือกก่อน
สัตว์ มีใครโดนเนี่ยให้กูตอนนี้ไหมกูยิงให้ฟรีเลย
<laughs> สูตรครับ กระสุน แปดเยอะไปเลยโอ้ยต้อง ป่ะพี่
เก็บไฟครับ
ไปเด้
ไฟแล้วก็สโมก
เยอะโคตรเนียนน่ะผมอ่ะ
สรุปไอ้บอลมันไม่ว่างเพราะอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
มีงานเหรอเนี่ย
ไม่คือเอาง่ายกูอะจำไม่ได้แต่ว่ามีใครสักคนอะบอกว่าวันนี้ไม่ว่างใช่วันเนี้ยวันเนี้ยไม่ว่างเราเลยเลื่อนไปวันวันพฤหัส
แต่เราได้ยินเออใช่ไหม
แต่ประเด็นอะคือกูเอาเอาความรู้สึกกูอะ คนที่บอกว่าไม่ว่างคือไอ้แทนนะค่ะที่มันบอกว่ามันจะต้องไปทำเรื่องทำเรื่องอะกูว่าไอ้บอยอะ
เออว่ะ เออว่ะ
กูว่าไอ้บอยอะมันว่างเว้ยแต่มันไม่รู้ว่าเราเล่นอยู่กูว่าเดี๋ยวโทรไปดีกว่า
อะไรกูทำเรื่องแต่กูก็ว่าง
ไม่ ผมว่าพี่บอย
ไม่แต่หมายถึงว่าตอนแรกมึงบอกว่าเออเดี๋ยวขอเลยเอ้ยมันนอนอยู่เห็นเปล่ายิงฟรีในเขาก็เห็นเปล่า ค้างอยู่เนี่ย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 
ไหน เอาป้าบ้านหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เฮียใครวะ
อะไรอ่ะ
เออขึ้นมาขึ้นมา เฮีย
อะไรวะ
ตุ้งนัดตุ้งนัด
ตุ้งนัด กินเจ้า
ไอ้เหี้ย
ที่มันมาดักเราเปล่าเนี่ย
เออเดี๋ยวเหี้ยนอนอยู่เนี่ย <laughs> รั่วอะไรกู
ขอกระสุนเขียวได้ไหม
ที่แบบว่าสโคปที่มาก
โอ้โห
สโคปที่มากกว่าสี่
เอ้ยมีที่ซ่อมเกาะนะควรเก็บนะเห็นปะ
เก็บไป
ผมไม่สโมกกันเลยเอาเลย
เก็บมาละ
เฮ้ยใครจอดหลังเราวะน่ะ
ไหน
ต้องทักหาบ่อยจอดอยู่
เนี่ย อ๋อไม่ใช่
อ๋อแล้วกูไอตัวนี้ปะ
แล้วจอดอยู่แล้ว
อ๋อ ตกใจไม่รู้
ต้องถามไปถามไว้บอยเพื่อนเล่นเปล่า
เออ
กูแค่ไปนู่นแต่ไม่ได้หมายความว่ากูไม่ว่างกูไปเฉย
ไอ้แต่หมายถึงหมายถึงว่าตอนตอนที่เรานัดกันอ่ะมึงเลยบอกว่าเอ้ยเออไปพฤหัสแล้วกันโอเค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 
ศุกร์ว่างศุกร์ว่างไงกลายเป็นศุกร์ว่างศุกร์ว่าง
เออกลายเป็นสุกว่างโอเค
อะไรสุกกูมาอยู่แล้ว
กลายเป็นกลายเป็นพี่กลายเป็น
ชอบแบบว่าเออวันศุกร์
ต่อหม้อยิงกันต่อ
เฮ้ยซ้าย
มีมึง
หม้อ
มีมึงนั่นแหละมาถี่สุดแล้วก้าไอ้พวกหิวเงินน่ะ
ไม่เราต้องทำงานพี่
<laughs> เฮ้ยกูกูกูหิวด้วยนะกูหิวด้วยกูหิวด้วย
ขอร้อง
หิวก็มาทุกวันสิเออมึงก็มาทุกวันสิ
เราก็ต้องทำงานพี่
กู
เออ
ข้างล่าง
หิวด้วย
มาทุกวันเดี๋ยวพี่
เนี่ยเอาแม่งดิ มึงไม่มาทุกเอ้ยมันมันบวกกันว่ะไอ้กินไปส่งกูใกล้ได้ป่ะ
ดับเครื่องดับเครื่อง
ไหลไหลพี่ไหล
กูชาร์จ
ไม่ดับเครื่องดับเดี๋ยวดับเครื่องไปดับเครื่องไป
ไหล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 ไม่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 พี่พี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผม C four พี่หยุด
โอเคโอ
อ๋อ
จอด
เคโอเค
โอเคไอ้ไม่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 กล้ากล้ากล้าขับไปไหมให้เพื่อนแปะมันไวกว่าปะหรือกล้าแปะเองเลย
พี่ไปเลยเอาพี่ขึ้นมา
โอเคพี่เองมา
พี่ขึ้น
แปะ
แปะแปะอยู่ แป๊บนึงพี่อยู่เฉยๆ อ่ะ ไปแล้วพี่ ไป
เจ็บทุกตัวเลย
เจ็บทุกตัวเลยด้วย
ใช่เจ็บทุกตัวเลย
เยี่ยว่ะ
อะไรไอ้เหี้ยเนี่ยเขาไม่ตายได้ไงวะกูยิงแบบโอ้ยเหี้ยงงว่ะ
เออไม่ตายได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะพี่กินล้มอะไรอ่ะ
ระเบิดซีโฟไงรออะไร
ล้มหนึ่ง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 มาล้มสามมาล้มสาม
ล้ม ล้มสามพี่ล้มสาม
มาล้มสามมาล้มสามนี่ตัวท้ายตัวท้ายไม่รู้อยู่ไหนไม่ได้ยินเสียง
แล้วตัวท้ายอยู่บ้านข้างหลังกิดบ้านหลังเนี้ย กำลังวิ่งไป
<laughs> มัน มันวอชาวอชาเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมันนี่โอเคมาชุบกันมาชุบกันนี่นี่หลังบ้านกูหลังบ้านหน้ากูหลังบ้านหน้ากูซอย
เฮ้ยน็อกอีก
โอเคโอเคโอเคนั่นกูต้องฮิวกูต้องฮิว
กลางซอยกลาง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยกล้ามีเน็ตปะตรงเน็ตพี่อะปาเข้าไปน็อกเลย
เปไปละ
ออกขวาแล้วก็ออกขวาแล้วออกขวาแล้วประตูประตูกำแพงกำแพงกำแพง
เฮ้ยใครเน็ตเนี่ย
เฮ้ยมอไซค์มาหลังมึงแทน เพื่อนซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แดนขวาพี่แดน
เดี๋ยวให้ก่อน
ซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วก็
เสียงงว่ะ
อ้อมซ้ายสุด หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
สายสุดจริงสายสุดสายสุดหลังบ้าน
นะระเบิดมาแฟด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 
แม่งเน็ต แปด ปึ้ง
พี่ไฟไปพี่ไฟไป ติดไฟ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 กูไอ้แทนติดไฟกู
มาละ
อยู่หน้ามึงนะเพื่อน
ผมแฟดไปพี่
เฮ้ย
โอ้ยไม่เห็นติดเลยไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วไม่ไม่ไม่มันมันติดมันติดแต่มันหมดแล้วเนี่ยกูยิงสองไม่ตายเลย
Fuck
กูยิงมันสองไม่ตายเลยเพื่อนมันติดไฟมันติดไฟ ไอ้เหี้ยมันติดไฟแต่ว่ามันโดนแป๊บเดียวเองเพื่อนมันออกรั้วนอกไง
ไอ้มันขับมอไซค์มา
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไว้ไอ้เหี้ยนี่ต้องเบสกูไอ้สัตว์ไอ้ก้ามึงดูมันดิ
ไม่ใช่กูยิงมันสองตายเลยมันติดไฟจริงเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่
มันโลอยู่แล้วเปล่าไอ้สัตว์ตัวนี้ตัวที่กูยิงด้วย
มันจะ เดี๋ยวมันจะโลได้ยังไงมันชุบมาแล้วเพื่อนชุบมาสามตัวแล้ว มันปั๊มยาหมดแล้วเพื่อนเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยแต่ประเด็นไม่ใช่นะไอ้ก้าไอ้แพนเมื่อกี้มันอะว่าชาว่าชาใส่กู
มันเซ็งใส่ดิบอกโอ้ยเหี้ย
แล้วมันไม่มี มันไม่มีของเลยนะเฮ้ยมีรถผ่านพี่
เออ รอยิง อุ้ยก้าเฮียเรานะเราความก้าเราความ
พี่เหรอ ลงความพี่ มันชุบเพื่อนพี่ ผมเน็ต
ที่มุมนี้ไม่เห็นปะ
หมดก้า
อ่ะ มุมนี้ไม่เห็น
<laughs> มันถึงกับร้องว่าเจ้าว่าเจ้า
ใช่หรอมันหรอ
<laughs>
เจ้าเจ้า
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
มันกรีดแล้ว
ไปปะล่ะพี่ไปเลยปะล่ะ
มันกรีดแล้วเฮีย
เฮ้ยมีรถ ในควันไอ้ในในหมอกมา เฮ้ยไล่มันก่อน
Where the guys เอออยู่ไหน
ข้างหน้าพี่
ทำไมกระสุนทองทุกตัวเลยวะ
ยุคของกระสุนทองไอ้เหี้ยมันไม่เล่นกันแล้ว
ขับหนีแล้วไอ้แทนมึงไม่ได้เอารถมาเหรอเพื่อนรถหลังบ้านสี่คันเลย
เขียว อ๋อแล้วมึงไม่เอามากูก็ไม่รู้สิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
น็อกพี่น็อก
โอเคโอเคโอเค
บนหินบนหินบนหิน
อ่ะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว หินหน้ากูเนี่ย ไม่มีระเบิดไอ้เหี้ย
พี่แทนเจอพี่แทนพี่แทนยิงได้พี่
สวยเพื่อน
อืม กูยิงได้แต่มึงยิงไกลเหลือเชื่อ
<laughs>
ไอ้ข้างบนซ้ายตีกันนี่ใช่ปะ เสียงปืนเมื่อกี้
ใช่
ที่มันมีพีเก้าสิบด้วยมั้งเมื่อกี้
ใช่เออ
อ๋อไม่ใช่
เนี่ยส่วนเขียวกิน
เนี่ยมีระเบิด นี่บ้านตีกันเพื่อนบ้านตีกันบ้านตีกันมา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 
เฮ้ยไปดิพี่ไปดิไปดิไปดิ
ไปดิคนละคันเลยเรารถอะ
หมดปะวะน่ะตีห้ากับตีเก้าปะวะ
เอาดิเอ้ยไอ้ดับเหรอ
ระวังหมดแล้วนะบ้านเนี้ย เออ
แทงเอา airdrop แม่งเลย
เอาเลยพี่ผมมีครบทุกอย่าง
อยู่ในหมู่บ้านนะท่าน ไม่รู้ว่าอยู่เดินเขาด้วยหรือเปล่านะต้องเช็คก่อนนะครับ
ปามา
แต่เขาไม่น่ามีอ่ะ
ไม่เล่นนะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ปฏิบัติการ ซี โฟ
อยู่อยู่บ้านอู่จะขึ้นดาดฟ้าบ้านอู่จะขึ้นดาดฟ้าบ้านอู่จะขึ้นดาดฟ้า
พี่จะมาเอาเหรอ โอเค
เปิดประตูละเปิดประตูละเปิดประตูละ
มา พี่หนึ่งเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เจ็บพี่เนาะ
มาแต่ว่าว่าอยู่หัว
สวยก็ สวยแทน
เห็นแค่ตัวเดียวนะพี่แดน ลองนะพี่
กูมาช่วยแทน
ซี โฟ
เฮ้ยตาย
เฮ้ย เฮีย
กูรอดด้วยไอ้เหี้ย
เฮียแล้วพี่รอดได้ไงอ่ะ
เหลือหนึ่ง
ปฏิบัติการ ซี โฟ
ฮะ เดี๋ยวพี่รอดได้ไงวะ โคตรเท่อะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยติ๊กสามมีคนแทนติ๊กสามมีคนเพื่อนติ๊กสามติ๊กสามขับรถวนมาไหม
เฮีย เออที่สามมีคน
ปฏิบัติการ ซี โฟ โดนกูไอ้สัส
เฮียรั่ววะอะไร
มีอีกปะมีอีกปะมีซี
มีมีติ๊ก
โฟ ลูกนึงมีรถอีกปะ
ยังไม่ยังไม่มีเพื่อนยังไม่มี
ขับไปชนแม่งไอ้สัส
ชอบใจชอบใจนี่ชอบใจ
มันยิงแม่ง ไอ้นี่ไงมีมีมีฮอขับฮอด้วยไอ้
เฮ้ยไอ้แทน ซี โฟ อยู่นี่แทนแทน ซี โฟซีโฟ
กูมีกูมีในตัวอีกอันนึงกูแค่
อ๋อเหรอ
เอาเหรออันนี้เอารถเอานี่นี่รถรถรถ
ต้องการรถเลย
เฮียรั่วจัด
ไหนวะ
มันไปไหนเหรอวะที่หน้ากูเนี่ย
ตรงนี้เลยฮะ
หายวะที่หน้ากูหายเพื่อน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องระบุตำแหน่งมันให้ได้ก่อน
นี่ mark น้ำเงินพี่ mark น้ำเงิน mark น้ำเงินมีตัวหนึ่งหลังหินชัวร์ชัวร์ป้าบ
ใช่เหรอ
ใช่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 
หินก้อนไกลอะเหรอ
ใช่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 หินก้อนไกลพี่
เฮ้ยไอ้ไทยระวังเพื่อนมุมมันไม่ค่อยดี ไอ้ก้านี่ว่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อมซ้ายมาให้ อุ้ยแต่มุมมันเป็นเนินต่ำว่ะเดินยากว่ะ
ถอยดิ หินหินตรงมาร์คเลยปะ
ไอ้ไทยดิ เฮ้ยใช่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 
อ่า ใช่โอ้โหแล้วพี่เกือบเหยียบผม
ไหนหินไหนฟ้าฟ้าเลยนี่
เหลือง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 
เจ็บแล้วแทนเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs>
ตายได้เฮีย กูด้วย
ไอ้แทนวิ่งลงข้างในอ่ะเฮียไอ้ก้าวิ่งเร็ว
เออน็อกเท่าไหร่อ่ะ
โคตรโหด
ผมวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไอ้
โคตรโหด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอารถมาให้
กูล้ม
เออเดี๋ยวกูเอารถมาให้
นี่ เฮียเกาะหมวกไม่ลดเลยอะโคตรโหด
ไอ้แทนมีลูกนะบนบ้านกู
มี มันปาไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องแปะอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้าปาได้จะเฟี้ยวมาก เฮ้ยมีรถอีกคันหนึ่งกูเจอละ
พี่พี่ข้างนอกข้างนอกตรงนี้
ตรงไหนติ๊กหนึ่งเหรอ สวยก้า
สวย
เฮ้ยก้าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ระวังฝั่งพี่ก่อนนะ
เอาซีโฟมาดิกิน
อยู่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 บนบ้านดาดฟ้าแทนมีมีมีเหลือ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 รถรถเหลือตรงกู
อ๋อรถระเบิดแล้วเสียดาย อ๋อมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว ไม่ใช่หมายถึงรถระเบิดไปแล้วไง
รถรถเหลือตรงกูตรงกูตรงกู
มันมันมีเพื่อนอีกคนพี่มันมีเพื่อนอีกคน
ได้กล้าเดี๋ยวจัดให้
ใกล้กูไม่เห็นใคร
ไม่หนึ่งพี่
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ย
ยิงไปยิงไปชิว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 
กระสุนหมดโอ้ย
เฮ้ยตอนนี้บ้านล่างมันน่าจะกำลังออกมานะ
มันลงในบ้านมันลงในบ้านไปพี่
โอ้ยบนหลังคาเลยเหรอ
อุ๊ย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 
มาร์กเหลืองตรงนึงนะ
มีคนอยู่เนินติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าสามตัวสามตัวกูเจอแล้วตีล่างกูสามตัวเลย
ติ๊กฟ้านี่คือเป็นอะไรกิน
ติ๊กฟ้านี่เป็นลานโล่งเพื่อน
บ้าน
ไม่ได้ไม่ได้ลานโล่งลานโล่ง ซี โฟ ไม่ได้เพื่อน
ไปตรงผมวิ่งสองสองคนฟรี
เอาเห็นละ
โอเค
นี่นี่ตรงนี้ น็อกหนึ่งแล้ว
เฮ้ยนัดเดียว
ตายแล้วก้าตายแล้ว
ไป
แล้วก็ด้านล่างพี่ยิงกดพี่เลยก้าอยู่ตรงนี้ตรงระแวกนี้
กำลังไปพี่
เนินฟ้า เดี๋ยวพี่อ้อมขวาไปก่อน
ซ้าย เฮ้ยผมเจอแล้วตรงตรงต้นไม้พี่
ไปได้แล้ว
หลายตัวเลยก้าหลายตัวเลยพี่เห็นนะนะคือสามแต่ไม่รู้สี่เปล่า
หินนี้กล้าหินนี้หินนี้มาส้ม
ซ้ายตัวหนึ่งนะพี่แดนซ้ายมาร์กเหลืองผมต้นไม้เนี่ย
โอเค
พี่มาดิ เดี๋ยวแม่งมีหลังอีกวะพี่ โดนงูฉก
ไหนวะ
เรา พี่มาดิ
มาเด้
เชี่ยแม่ตอนนี้มันหายไปตัวหนึ่งว่ะเพื่อน
เออนั่นเดี๋ยวพี่
กินดูตรงมาร์คหินส้มให้หน่อยดิ
กู ไม่มองอย่ามองไม่เห็นเพื่อน
น็อกพี่ตรงเนี้ย
โอเคสวยเออกูวิ่งกูวิ่งไปที่มันยิงกู
เฮ้ย โดนโอ๊ก
เจ็บเจ็บเข้าหัวไปทีนึง
โอเคกูวิ่งลงขวามาฮะ
ไอ้กินรถอยู่ไหนวะไอ้กินโดนกูละ
รถอยู่เนินไกลเพื่อน
เฮ้ยมันไปชุบเพื่อนพี่ มีมังเหลืองชุบเพื่อน
เฮ้ยแทนไอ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 ติ๊กส้มอ่ะยิงไปสามมาแล้วกล้าเห็นปะ
ต้นมาโดนหนัก
เออพี่ยิงไปสามมาแล้วอะ ยิงให้มันตกมาฝั่งพี่หน่อย โดนนั่นนึงสองสองไอ้กล้าน็อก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 
ไป
เมื่อกี้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังกี้ข้างหลังโอ้โหบนเนินไอ้เหี้ยตัวนึง
โอ้ยเฮ้ย
<laughs> ผมว่าแล้ว
สัตว์เอ้ยแม่งอยู่หลังเราไอ้เหี้ย
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปตรงไหนวะเพื่อน
โอ้มันมาไล่ล่ากูแล้วโอ้โหปฏิบัติการ รถระเบิดกูจบสิ้นละ
การรับ
กล้างั้นเดี๋ยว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 พี่กันตัวตัวนี้มาชุบกัน
ที่มันขับรถไปแล้วอ่ะพี่ เอาไอ้ มาร์คสองก่อนได้ไหมพี่
โดนไปสองเม็ดโดนไปสองเม็ด
วิ่งถอยหลังเหรอ
เออเออยิงไปสองเม็ดละ รถขับไปหน้ากล้า จอดอยู่เนินหน้าพี่ปะ
หัวแตกตาย
หมดหมดหมดเหลือที่ที่ยิงไอแทนสองตัวกล้า
รถ
เฮ้ย ต้นไม้หน้าพี่นอนอยู่ ใช่ใช่ใช่นอนอยู่นอนอยู่ ต้นนี้ก็พี่ยิงล้มไม่ถึงละ
กำลังไปพี่ มีแฟดพี่ แฟด
พี่ไม่เฮ้ยต้นเดียวกันก็ พี่ลมนะพี่ลมนะ
เอา
ติดไฟปะวะเออสวย
ตาย
เอ
perfect ครั
อ มาได้ไงวะไอ้เหี้ยงง
บ ไอ้เหี้ยแทนเจองูไอ้เหี้ยสองตัวเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยสวยเพื่อน อุ้ยกล้าเชี่ย
เฮียพี่
ไอ้เชี่ย โห
แต่พวกเราโคตรโหดอะพี่ ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้แหละนะ
เหี้ยสิบเจ็ดตัวไอ้กล้ายิงไปอ่ะ
อะไรวะ
เออ
รออะไรอะ
ไปกินตั้งสิบหก
ไอ้เหี้ย
บ้าบออ่ะเนี่ยโดนซีโฟกูตายไปสองคนไหนมาล่ะ
พวกเราโคตรโหดอะ
เออแต่ไอ้เหี้ย C โฟ แม่งของดีไอ้เหี้ย C โฟ อ่ะไอ้เหี้ยขับไปชนกำแพง
เหี้ยโคตรเวอร์เลยอ่ะแม่งแรงทะลุบ้านเลยสัตว์ใครจะไปเล่นกับมึงวะ
ไอ้เหี้ยตอนที่กูขับ C โฟ ไปที่ไอ้เหี้ยบ้านตอหมอแม่งเช่าว่าเช่าล็อกสาม
ก่อนจ้า
เออมันร้อนเลยเว้ยแล้วมันก็ละแล้วมันก็ลำใส่กูไอ้เหี้ย
จ้า
เหี้ยกูรั่วเลยอ่ะ
ไอ้กินอ่ะ
เนี่ยมาแล้ว